จ้ะ
สวัสดีครับ กลับมากับรายการ P.C.G Tv ครับ ตอนนี้ครับเรากำลัง สร้างเซิร์ฟนะครับ เราอยู่กับคุณ โจ๊กเกอร์ครับแล้วก็จะสร้างรีสอร์ทในภูเขานี้ขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับ อันนี้ map ธรรมดาเลยนะครับ แล้วเราก็ หลุดเหรอครับ โจอ่ะไม่หลุดอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ทำอะไรเนี่ย อันนี้เราจะมาสร้างเซิร์ฟกันใหม่ตั้งแต่แรกเลยครับ ให้ดู เด่นสวยสง่าเลิศ นี่โจ๊กเกอร์ครับ ใช้อีก ID หนึ่ง เดี๋ยวพี่ให้
ไม่ต้องเดี๋ยวกู TP เอง
เฮ้ย ชื่ออะไรวะ J O G ชื่ออะไรวะ
ไอ้ห่าวินมึงจะ
เอ้า ชุดธรรมดา มันต้องเป็นชุดธรรมดาด้วย
ไม่เอา
ไม่ก็ตอนนี้ชุดคุณเป็นชุดธรรมดา
ใช่ไงก็รู้
นะครับ เดี๋ยวกูทำทางขึ้นแล้วกัน มึงก็ทำตรงนี้ไป
โอ้ย
เริ่มนี้หวังว่าจะดูสวยนะครับ
เฮ้ย คัดก่อน
ไม่อ่ะขี้เกียจ
เออ เดี๋ยว ตัววิน มันไม่เคยมีนะเว้ยที่แบบ มาเรียกว่าไงอะ มาให้ดูตอนที่กำลังทำอยู่มีแต่คนเขาจะพาทัวร์ตอนที่เสร็จแล้ว
ไม่ มันต้องแบบค่อยๆทำไงเนี่ย เราจะเปลี่ยนแปลงโลก
อย่าเลยพี่กูก็อยู่
แล้ว มึงจะบอกคนดูทำไมครับ นี่คอนโดพ่อมึงเนี่ย
นะ
เราทำทางออกมาตรงนี้ทำไมอ่ะ
ก็เดี๋ยวดิแป๊บนึงกูจะสร้างให้เสร็จ
เราทำเป็นรีสอร์ทหรือคอนโดนั่นเอง
มึงคัดอยู่ปะเนี่ย
เปล่า
ฮะ
เปล่า
เปล่าเหรอ
เปล่า
เฮ้ยมึงคัดเลยแล้วมึงก็เอาตอนใหม่เดี๋ยวกูสร้างก่อนไม่ชอบ
โอเคครับงั้นตอนนี้ครับเราจะมาคัดก่อนนะครับเพราะว่าพื้นที่ยังไม่เหมาะสมกับในการถ่ายนะครับขอบคุณครับ นะครับครับตอนนี้ครับเราก็ได้พัฒนาให้มากขึ้นกว่าเดิมเลยนะครับก็คือนี่ครับ ข้างหน้าครับ อันนี้คือทางเข้านะครับ แต่ผมคิดว่าข้างในต้องอีกเยอะครับเพราะว่า อันนี้เพิ่งนิดนึงเองครับแล้วก็เราต้องการสมาชิกนะครับที่มันจะมาช่วยสร้างเซิร์ฟได้นะครับ ก็ เดี๋ยวจะให้ IP ไปข้างล่างครับถ้าเกิดจะสมัครก็ ไม่ใช่สมัครอะถ้าเกิดจะเข้ามาช่วยสร้างครับก็ให้เข้ามาตามเซิร์ฟนี้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาสร้างข้างในกันนะครับ เอาทางขึ้นก่อนเลย ทางขึ้นน่าจะอยู่ตรงนี้แล้วกัน โอ้ ทางขึ้นเป็นกระจกแล้วกัน ตรงนี้เป็นกระจกได้สวยๆหน่อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เราต้องการสมาชิกมาช่วยสร้างเซิร์ฟนี้นะครับ อันนี้เราจะทำทางขึ้นไปชั้นบนกัน แล้วก็ตรงนี้เป็นกระจกครับ แน่ เฮ้ย มาไงวะเนี่ย เฮ้ยจะเข้าไปแล้ว หายไปไหนวะ คิดว่าฟิตบุกโลกครับ อันนี้ก็เดี๋ยวต่อทางขึ้นไปตรงชั้นบนเลย เฮ้ยสูงไปสูงไป เฮ้ยใครมันส่งไลน์มาแป๊บนึงนะครับ โทรศัพท์ผมมีคนไลน์ โอเคครับหมดปัญหาครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะผมดูเพื่อนผมก่อนครับขอคัดก่อนครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็ได้สมาชิกในการช่วยสร้างเซิร์ฟนะครับก็คือคุณนัทนั่นเองครับสวัสดีครับ ขอเสียงนัทหน่อยครับ
ครับครับครับ ครับครับครับ
เราตอนนี้มาช่วยสร้างห้องนอนรวมกันเร็ว
แต่ผมมีอุปกรณ์พิเศษ
อะไร
ในการช่วยสร้าง
เฮ้ยอะไรวะ
เนี่ยอย่างที่
เฮ้ย
คำเตือน อย่าใช้ไอ้นี่เด็ดขาด
อะไรเหรอ
ห้องนอนรวมครับช่วยสร้างหน่อยครับ
creeper ไปอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวกูไปสร้างบ้านแยกดีกว่า
แล้วแต่อยู่ในรีสอร์ทแล้วกัน
มันไม่ได้ว่ะ
นัดมานี่เร็ว
ไอวิน mod มันเล่น
ครับครับ
mod มันเล่นในไอ้นี่ไม่ได้เหรอ multiplayer
มออะไร
mod สร้างบ้าน
ไม่ได้
ไม่ได้อะ
พวก Optifine อย่างเงี้ยได้ Optifine ใช้แล้วไม่แหลก เวลาเล่นอะไม่แหลก
ไม่เชื่อ
เอ้ย
ไอแชมป์ก็ใช้เว้ย
มันมี สามารถใส่ mod ให้กับเซิร์ฟได้ด้วยนะเว้ย
มีอันนี้มี
ทำไงวะ
เอ้ยนัดช่วยสร้างอันนี้หน่อยเอ้า
ไอ้เชี่ยหลุด
ไอ้เหี้ยรุด
แสดงว่าต้องมีใครใช้ของแปลกๆ
ไอ้เหี้ยนัด
โห เซิร์ฟเวอร์แม่งต่อไม่ได้เลยว่ะ
หลุดเลย เอ้ย เข้าแล้วก็หลุดอ่ะ
กูเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่เดี๋ยว
What the
อะไร
นะครับหลังจากที่เราพัฒนาเซิร์ฟมาเยอะมากกว่านี้ครับเราก็ได้มีชั้น3นะครับแล้วก็ห้องนอนรวมครับ ตรงนี้ครับ นี่คือห้องนอนรวมครับเดี๋ยวเราจะพัฒนาห้องนอนรวมอีกเยอะนะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังช่วยกันทำชั้น3อยู่ครับ ไอคนปลายาลองหนอย่าไปอีกนะเว้ย
ทำไม
ไม่เห็นมือแล้วมันรู้สึกยังไงไม่รู้
<laughs> กด F1 ดิ
แล้วเดี๋ยวเราจะต่อขึ้นไปเรื่อยๆเลย คอนโดเราต้องสูงเว้ย
คุณดูดาบอันนี้ดิ
ใครบังวะ
ดาบอันนี้โคตรโหดอ่ะ คุณมานี่ดิ ดูดาบอันเนี้ย
ไหน เนี่ยนะ ดาบที่อัปเกรดแล้ว
เอาเชี่ยตก ลองดูดิดูค่าอัปเกรดของมันดิ แล้วดูชื่อดาบเนี่ย เก็บ
เอ้ยได้ไงวะ
อะไรเหรอ
ทำได้ไงวะ
แค่มีหนังสืออันนี้ก็พอ
อ๋อมันใช่หนังสือ
นี่เอาไปเลย เอาไปเลย เอาไปเลย เอาไปหมด เอาไปครับซะ
เอาแล้วยังไงเปลี่ยนชื่อยังไง
ก็ใช้ที่กูเคยให้มึงเอาไป enchant ในหนังสืออะ
ที่ซ่อมใช่ไหม
เออที่ให้
เอ็นวิวอ่ะ เนี่ย เชี่ย เฮ้ยมันเอาไว้แกล้งคนได้ด้วยนะเนี่ย
อ่ะแล้วเปลี่ยนชื่ออ๋อ
แค่เขียนชื่อข้างบนเนี่ย เฮ้ยมันเอาไปแกล้งคนในเซิร์ฟได้ด้วยนะแอนวิวอ่ะ
เจ๊
เอาหล่นใส่หัวคน
อ๋อไอ้ทอสที่มึงเจอไงไอ้ลุย
นี่ไง
ไอ้โจ๊กไอ้โจ๊กไอ้โจ๊กเกอร์
เนี่ย ทำตกลงไปเลยเนี่ย
ทอสที่มึงเจอไงทอสที่มึงเจอแล้วเปลี่ยน
ไม่ กูแล้ว
เออเราไปทำชั้น3นี่ว่ะเฮ้ยอะไรตกมาวะเนี่ยเอ้ยอะไรวะ
มันเอาไว้แกล้งคนในเซิร์ฟได้นะเนี่ย ผลักให้คนตกลงไปข้างล่างเนี่ย
เฮ้ยอยา เฮ้ยช่วยกันทำชั้น4ก่อนเร็ว
เออ
ตอนนี้ครับเราก็ได้ข้างหน้าบ้านอย่างสวยสง่าแล้วครับ แล้วตอนนี้เราก็กำลังทำชั้น3ซึ่งเราส่งตัวแทนโจ๊กเกอร์ไปทำครับชั้น3โจ๊กเกอร์ก็สะกดผิดครับโจ๊กเกอร์ เป็นครีเอทีฟถอดเกาะดีกว่า เฮ้ยเปิดเพลงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
โอเคหน่อย เอาโหกำลังจะวิวอารมณ์
มานี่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 เลยอยู่ไหนนัดอยู่ไหนมานี่ มานี่มานี่เลยมานี่มานี่มานี่ อ๋อเล่นเล่นเล่นอย่างนี้ใช่ไหมได้ได้ พูดเดี๋ยวได้รู้แน่ แดกแม่ง แดกแม่ง เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอย่าเปิดเพลงมันแสบแก้วหูเพราะว่า คนที่ คุยกับโจ๊กเกอร์อยู่ไงแล้วเสียงมันแบบแววแววแววอะไรไม่รู้
เออให้เปิดจะได้วะ
กวินดูห้องนอนรวม
ไหน
เฮ้ยคุณวิน มันคุณไม่วางไอ้นี่เหรอ
วางเลย
ไอ้เบียคอนบล็อกอะ
เบคอนบ็อก
ในนี้เซิร์ฟเขาฮิตกันนะ ไอเชียเนี่ย
แต่มึงอยู่ไหน
อยู่ข้างหลังคุณอะ
อ๋อเออว่ะ อันนี้คือชั้น 3
วางไว้ตรงจุด spawn อะว่าเซิร์ฟแม่งฮิตอะไปเซิร์ฟไหนแม่งก็วางกันเต็มอะ
เฮ้ย เดี๋ยวเราทำชั้น4ก่อนดิ ชั้น4เอาแบบแม่งกว้างๆเลยสัตว์
เออ เอาเชี่ยทำตรงนั้น
เออทำออกมาเรื่อยๆแล้วก็ทำให้ขยายกว้างๆอ่ะ
กว้างแค่ไหนอะ
กว้างเหมือนภูเขาฮะ
กว้างขนาดไหน
เฮ้ยอะไรเนี่ยเอองั้นเดี๋ยวขยายประมาณนี้ ลงไปทำอะไรครับคุณโจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์ลงไปทำอะไรข้างล่างอ่ะอยากว่ายน้ำเหรอ เออว่ะทำสระว่ายน้ำ
เฮ้ย ผมขอทดลองอะไรอย่างหนึ่งดิ
ฉันน่ะ อย่าแม่งยังง่องหนอยู่เลย แล้วโจ๊กเกอร์ไปทำข้างล่างอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเสียงมันแสบโคตรแสบเลยโอ้ย
เอาเชี่ยวางผิด
เฮ้ยแสบเว้ยแสบ
จะวางไอ้ stone อะวางผิด เพลงแล้ว
เอนเดอร์แมน
เดี๋ยวให้เฮ้ยเดี๋ยวสร้างเซิร์ฟพอสมควรแล้วเราก็เล่นเล่นกระโดดกันเปล่าเอาป่ะนัด
เออ
เอาป่ะเอาป่ะโจ๊กเกอร์เอาป่ะ
เอาเหรอ
เออ เนี่ยได้สมาชิกผู้เล่นอีกหนึ่งคนแล้วเนี่ย ต้องหนุกแน่เว้ย
มันเป็นยังไงวะไอกระโดดกระโดด
บักเอาเวอร์
อ๋อ500ขั้นนั่นเหรอ
เออ
ไปโหลดก่อน
เออไปโหลดเลยตอนนี้เดี๋ยวกูสร้างให้ ปึ๊บ แล้วยังไงเราก็ต้องการสมาชิกในการสร้างเซิร์ฟเยอะกว่านี้นะครับ
ไม่เชื่อ เอ้ยขอวาง command block หน่อย
อ่ะก็ได้ไปวางไกลๆดิ
จะใช้งานมัน
อย่าวางในเขตก่อสร้าง
กูจะไปไกลๆแล้วสัตว์เอ้ย
ความกว้าง
ไป
ชั้นสี่น่าจะประมาณเนี่ยแหละ แล้วก็ยาวถึงไอ้บล็อกที่สร้างมาตรงนี้ โจ๊กเกอร์โหลดอยู่ใช่ป่ะโจ๊กเกอร์
ฮะ
โหลดอยู่ใช่ป่ะ
อืม
ข้างหลังก็ save ไว้ดิไม่ต้องลบทิ้ง
อย่าเลย
เอาไอ้เชี่ย
ไอ้เหี้ยมี
Command block not enable in server
ใช้ไม่ได้ในเซิร์ฟใช่ปะ
เออ
มันใช้ในได้ในไอ creative mode
Open to LAN
ทำเหี้ยอะไรวะเพชรแลนด์ เอาโจ๊กเกอร์โหลดมาเสร็จยังเนี่ย
เอ้ามา teleport หาเราทำไม
ไอ้เหี้ย ไฟ มันถือไฟแช็กอยู่นะ มีคนกำลังจะเผาแมปโรเวน
ใคร
<laughs>
ไอ้นัท
กูนี่แหละ อยากเผาต้นไม้จริง กูเจอต้นหมอนแล้ว
เอ้ยแล้วรีสอร์ทหายไปไหนวะอ๋อ โหลด map ไปเสร็จยังเนี่ยโจ๊กเกอร์ครับคัดแล้วก็จะจบการสร้างเซิร์ฟแค่นี้ครับเราเดี๋ยวมาอาจจะมีต่อ
แล้ว
part 2ก็แค่นี้ครับ